โอ้ยินดีกับผู้ชนะนะครับ น้องเป็นไงบ้างครับวันนี้
ครับก็ดีใจมากครับ
เอ่อที่ชนะนี่แบบเอ่อด้วยลูกอะไรครับ
เข่าครับ
เอานะ
ครับ
สาเหตุที่ชนะนี่เป็นเพราะอะไรครับ
เพราะว่าแข็งใจเดินครับ แข็งใจเดินตีเข่าครับ
อ่าก่อนหน้านี้เป็นไงคู่ชก
ก่อนหน้านี้ก็แพ้น็อกมาหนึ่งไฟต์ครับ
อ่า
โดนเตะแขนครับ
แล้ววันนี้คู่ชกนี่เป็นไงบ้าง
แข็งแรงมากครับ
อ่าแล้ววันนี้มีอัดฉีดไหม
ก็ยังไม่แน่ใจครับ
ก็ในครั้งนี้นี่ก็ทำเพื่อใคร
ก็ทำเพื่อตัวเองและเสี่ยหนุ่มแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆในค่ายแล้วก็ปู่ย่าตายายครับ
อืมเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
นครราชสีมาครับ
อืมอายุเท่าไหร่กันลูก
อายุ สิบหก ปีครับ
สิบหกปีนะก็ยังอ่าวันนี้ต่อยร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบแปด ปอนด์ครับ
โอ้ตัวใหญ่เนาะ
ใหญ่ครับ แต่ในใจอยาก
เออ
ร้อยยี่สิบหก ครับ
เออเนี่ยแล้วก็มีเป้าหมายอะไรยังไงบ้าง
ก็ทำทุกไฟต์ให้ดีที่สุดครับ
อืมชกครั้งนี้แล้วเดี๋ยวจะพักผ่อนกี่วันแล้วก็ถึง
ประมาณห้าหก วันครับ
กับต่างจังหวัดป่ะหรือว่าอยู่อยู่
กลับกลับต่างจังหวัดบ้านที่โคราชครับ
อ่าแล้วก็หลังจากนั้นก็กลับมาซ้อมต่อ
ครับผม
ตอนนี้ซ้อมอยู่ที่
ค่ายมวยเพชรยินดีครับ
อืมก็อ่ะมีอะไรจะฝากพ่อแม่พี่น้องบ้าง
ครับก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับ วันนี้ผมทำได้แล้วครับ ครับ
ครับผมขอให้โชคดีนะ
ครับผมครับ